ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยครับลิงก์เพจผู้แปลได้ไปใต้คลิปเลยแล้วก็สำหรับใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าชาวไร่ level max อย่างฉันได้รับอาชีพ Necromancer Triple S คือพระเอกคือเรื่องเทพไม่ต้องห่วงอะ คือจากชื่อเรื่องก็รู้แล้วว่าโคตรเทพ เรื่องนี้ไม่พูดอะไรมากใครอยากยังไม่ได้ดูอย่าลืมเข้าไปดูกันเรื่องนี้พลาดไม่ได้สนุกมาก แล้วก็สำหรับอีกเรื่องนึงเรื่องนี้ระบบ skill ลับเทพจุติแค่เริ่มต้นพี่ก็โกงแล้วอันนี้คือพรสวรรค์คือโคตรเทพอันนี้พรสวรรค์ระดับแบบระดับเทพเลยพระเอกคือเป็นแนวต่างโลก เป็นแนวต่างโลกแล้วก็โลกพระเอกมีวันสิ้นโลกและพระเอกอะไปต่างโลกโลกนั้นนะพระเอกสามารถไปได้แล้วก็ไปเอาของไปเอาอะไรมาได้ไปเอาความสามารถมาสู้กับ monster ในโลกของตัวเองได้ แล้วก็เรื่องนี้ไปต่างโลกพร้อมระบบกอบกู้ตัวร้ายสาวทั้ง7อันนี้ใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมเข้าไปดูกันนะเรื่องนี้ เป็นแนวแบบพระเอกเป็นตัวร้ายวายร้าย ไปเกิดใหม่ในนิยายโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วไปรับชมกันเลย เจ้าโครงกระดูกน้อยกลืนกินอสูรรากสดพันตาพลังรบเพิ่มขึ้น19เพิ่มเป็น22ทักษะพัฒนาพริบตาวิญญาณเปลี่ยนเป็นพริบตารากสด พลังรบของเจ้าโครงกระดูกน้อยจู่ๆก็ทะลุจากจุดสูงสุดของขอบเขตมหาสมุทรไปถึงขอบเขตโพรงมิติเลยงั้นเหรอแถมท่าพริบตาวิญญาณยังวิวัฒนาการเป็นท่าที่ไม่เคยเห็นอย่างพริบตารากสดอีก พริบตาวิญญาณเดิมทีเป็นท่าเคลื่อนที่ระยะสั้นเพื่อเข้าประชิดศัตรูของเจ้าโครงกระดูกน้อย แต่หลังจากกลืนกินอสูรรากสดพันตาที่รู้วิชามิติไปนิดหน่อย หรือว่าเจ้าโครงกระดูกน้อยจะสามารถใช้พลังมิติได้บ้างแล้ว ไม่เลวเลย เมืองฐานที่มั่นแสงศักดิ์สิทธิ์ร้านสาขาเซียวเถาชี แผลลึกหน่อยนะฉันไม่ได้เรียนหมอมาทำได้แค่ใช้พลังดวงดาวห้ามเลือดกับฆ่าเชื้อให้ไปก่อน เธอรออยู่ตรงนี้สักพักนะ รับทราบค่ะอาจารย์ จำได้ว่าเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นถิ่นของตาเท่าไปสินะ สูผิง เมื่อกี้ทางวิทยาลัยเทียนหลงมีกลุ่มความมืดปกคลุม แถมพลังดวงดาวยังกระเพื่อมรุนแรงมา นั่นเป็นฝีมือของนายงั้นหรือ ผมเพิ่งจัดการอสูรรากสุดพันตาไป ตอนนี้ที่ร้านมีคนเจ็บอยู่คนหนึ่ง รบกวนส่งคนมาดูแลเธอหน่อย ผมมีธุระจะต้องไปจัดการต่อ โห อสูรรากสดพันตา เสร็จน้อยไปแล้วงั้นเหรอ อ่าฮะ เรียบร้อยแล้ว เอาละถ้าอย่างนั้น ยกเลิกหมายเกณฑ์ผลระดับตำนานของเขตเอเชียซะ สั่งให้ระดับราชทินานามทั้งหมดออกปฏิบัติการเดี๋ยวนี้ ปิดล้อมถนนขวาล้างฝูงสัตว์อสูรที่เหลืออยู่ในเมือง แยกแยะให้ออกระหว่างสัตว์อสูรที่บุกมากับสัตว์อสูรที่ถูกเลี้ยงดูที่หนีออกมาจากเขตในเมือง อ๋อแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงธาตุน้ำไปเยอะๆดับไฟตามอาคารบ้านเรือนด้วย รบโซ่รบโซ่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินที่ผมพูดไหมเนี่ยทางนี้มีคนเจ็บอยู่นะ รู้แล้วนะหน่วยแพทย์ที่ใกล้ที่สุดถูกส่งไปทางนั้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฉันต้องรีบกู้พื้นที่ที่พังเพราะสัตว์อสูรในกลับมาใช้งานได้ก่อนแค่นี้ละ เดี๋ยวหน่วยแพทย์ก็มาแล้วเขตทะเลตะวันตกข้างๆยังต้องการฉันอยู่ฉันต้องรีบฝึกวิชาพันธสัญญาเพื่อเพิ่มพลังรบ ค่ะอาจารย์หนูไม่เป็นไร อาจารย์รีบไปเถอะค่ะ กำลังอ่านข้อมูลวิชาพันธสัญญาแห่งสายสัมพันธ์ความคืบหน้า 95% หือ นะ นี่สินะพันธสัญญาแห่งสายสัมพันธ์ สามารถทำให้นักรบสัตว์อสูรแชร์พลังรบที่เพิ่มขึ้นจากสัตว์เลี้ยงที่ทำสัญญานี้ได้ หลังจากเจ้าเออโกรับสืบทอดพลังราชามังกรเลเวลกับพลังรบก็พุ่งพรวดพราด เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวของฉันระเบิดตายเพราะพลังที่มากเกินไปราชามังกรต้าเหยียนเลยลงผนึกเอาไว้3ชั้น ปลดชั้นแรกเจ้าหมาจะขึ้นสู่ขอบเขตโพรงมิติปลดชั้นที่2จะก้าวเข้าสู่ขอบเขตลิขิตฟ้าถ้าปลดขั้นที่3จะแตะขอบเขตดวงดาวในตำนานได้เลย วันนี้ฉันจะปลดผนึกพลังทั้งหมดนั้น ระบบเปิดรายการแดนฝึกฝน เอาละงั้นเอาที่นี่ละ แดนอุกกาบาตต่างมิติ 1002 เตรียมเข้าสู่แดนฝึกฝนระดับต้นแดนอุกกาบาตต่างมิติ 1002 หักค่าเข้าชม 1 แต้มพลังงาน ที่นี่บรรยากาศไม่เลวเลยจริงๆ ตอนที่มาที่นี่ครั้งแรกมีแต่อันตรายรอบด้าน เผลอนิดเดียวชีวิตของฉันก็ไม่รอดแล้ว แต่ตัวฉันในตอนนี้ไม่เหมือนวันวานอีกแล้ว ฉันจะไม่มีทางตายทุเรศทุเรศแบบนั้นอีกแน่นอน ทำพันธสัญญาแห่งสายสัมพันธ์ เริ่มทำสัญญา ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อย สัญญานี้คนละชั้นกับสัญญาดวงดาวที่ได้มาอัตโนมัติตอนปลุกพลังนักรบสัตว์อสูรเลยฮะ ตอนนี้ละ ผนึกชั้นที่2และ3ปลดออก สำเร็จพลังดวงดาวที่เข้มข้นมหาศาลนี่มัน host เสียชีวิต host ทนรับแรงสะท้อนกลับจากเลเวลที่สูงเกินไปของสัตว์อสูรไม่ไหวเสียชีวิต คืนชีพจุดเดิมสุ่มจุดคืนชีพค่าคืนชีพ1แต้มพลังงาน นะนี่ฮะฮะฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลยฮะที่ได้สัมผัสรสชาติกับการจมกองพลังจนตายเนี่ยเอาไหม host เสียชีวิต host คืนชีพณจุดเดิม host เสียชีวิต เอาไหม host คืนชีพณจุดเดิมเอาอีก เอาอีกเอาอีกโว้ย พลังงาน -1 -1 -1 -1 -1 -1 -1 ฮะฮะ บ้าเอ้ยพอฟื้นขึ้นมาปุ๊บก็ตายปั๊บเลยยังกะโดนพวกดักเฝ้าหน้าบ่อเกิดในเกมเลยยังดีนะที่เลือกแดนฝึกฝนราคาถูกค่าคืนชีพก็เลยไม่เจ็บตัวเท่าไหร่ ไม่นึกเลยว่าพลังที่กองอยู่ตรงหน้าจะคว้ามายากขนาดนี้ไม่ได้การจะต้องหาวิธีหน่อยแล้ว host คืนชีพณจุดเดิม กายาเทพมันอีกาทองคำ ฉันยังไม่ตายนี่มันได้ผลงั้นเหรอ ฮอตเสียชีวิต โถ่เว้ยกายาเทพมารอีกาทองคำช่วยให้ฉันชนะศัตรูที่เลเวลสูงกว่ามานับครั้งไม่ถ้วน ไม่นึกเลยว่ามันจะต้านทานสุนัขมังกรฟ้าดินต้าเหยียนที่ปลดผนึกเต็มที่ไม่ได้เลย ระบบเอาไหม ฮอตคืนชีพณจุดเดิม โกฉันรับพลังมหาศาลของแกทีเดียวไม่ไหว เพลาๆลงหน่อย ฮ่าฮ่า ยอดเยี่ยม น้ำตกพลังดวงดาวไหลเบาลงแล้ว เอาละรอบนี้ฉันต้องรอดแน่ โกเจ้าบ้านี้นี่แกอั้นไว้เยอะเกินไปแล้วผ่อนออกมาหน่อยสิผ่อนคลายผ่อนคลาย ฮอตเสียชีวิต ระบบเอาไหม ฮอตคืนชีพณจุดเดิม โกฟังฉันนะถ้าฉันบอกให้เพลาแกก็เพลาถ้าฉันบอกให้ปล่อยแกก็ปล่อย ปล่อย เพลาลง หมัดเทพสยบมัน ฉันทำได้สำเร็จแล้ว รอบนี้ถึงจะรับพลังมาได้แค่เศษเสี้ยวเดียวแต่รู้สึกได้เลยว่าพลังดวงดาวทุกหยดในตัวมันถูกอัดจนแน่นปึก นี่สินะความรู้สึกของการเลื่อนระดับ ถ้าอย่างนั้นก็ โกมาต่อกันเลย